สวัสดีค่ะ มายา Channel นะคะมื้อนี้ใส่เสื้อไอ้ <laughs> กันหนาวนะคะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เปิดฮีตเตอร์นะคะ ก็เลยใส่เสื้อตัวนี้เอาให้มันให้มันอุ่นเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะหนูสิพามาเบิ่งวิธีการอ่าเก็บหอมแดงไว้ให้ได้กินโดนๆเนาะค่ะ อันนี้ก็คือว่าหนูไอ้ได้แช่ได้แช่น้ำไว้แล้วเนาะค่ะเบิ่งค่ะ อุ๊ย <laughs> นี่ค่ะหอมแดงหนูเอาไปแช่น้ำไว้นะคะสิบห้านาทีเนาะค่ะ แล้วก็หนูก็สิมาไอ้แกะเปลือก นี่ค่ะก็สิมาแกะเปลือก การแช่น้ำนี่ก็คือว่า อั่น บ่ให้มันแสบตานำเนาะค่ะ เวลาเราปอกเปลือก นี่ค่ะ ปอก ปอกเปลือกออกให้มันหมดนะคะ ให้มันหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งไอ้ขั้นตอนต่อไป ค่ะ นี่นะคะพอแต่หนู อั่น ปอกเปลือกหมดแล้วนะคะ หนูก็สิเอามาล้างน้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ล้างน้ำพวก อ่า พวกที่ว่ามันเป็นเชื้อราเกาะอยู่เนาะค่ะ เราก็ล้างออก เพราะว่ามันสิเป็นไอ้เชื้อราติดอยู่นำไอ้เปลือกมันเนาะค่ะ สีดำดำ ล้างออกให้มันสะอาดค่ะ ล้างสองน้ำเพราะว่า มันมีความรู้สึกว่ามันมีไอ้คราบดำดำหลาย อยู่นำอยู่นำไอ้เปลือกมันเนาะค่ะ นี่นะคะ พอเราล้างให้มันสะอาดแล้วนะคะ เราก็สิสะเด็ดน้ำไว้ ให้มันแห้งเลยนะคะ ให้มันแห้ง แห้งสนิทเลยค่ะ คันมัน คันมันบ่แห้งสนิทเดี๋ยวเวลาเราเอาไปเก็บไว้มันก็สิอาจสิ สิมีความเปียกความชื้นอยู่มันก็สิไอ้ เฮ็ดให้เก็บได้บ่โดนนะคะ นี่ค่ะ สะเด็ดน้ำไว้ นี่ หนูก็เอาเสียผึ่งไว้จั่งซี้เนาะค่ะ ประมาณ ก็คือบอก บอกเวลาบ่ได้เนาะค่ะว่ามันสิโดนปานใด ก็คือเดี๋ยวมารอติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่า ไอ้พอเสร็จจากตรงนี้แล้วหนูสิเอาไปเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะมันก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ เริ่มแห้งแล้ว หนูก็สิมาซับด้วยกระดาษทิชชู่อีกจักหน่อยหนึ่ง ให้มันแห้งเนาะค่ะ หนูบ่อยากให้มันเปียก ซับให้มันแห้งแห้งค่ะ กันความชื้น เพราะว่าคันมันยังเปียกอยู่ มันยังชุ่มอยู่เนาะค่ะ เวลาเราเข้าเก็บก็สิ มันก็สิอยู่ได้บ่โดนนะคะ นี่ค่ะ หนูก็สิเก็บใส่ไว้ในนี่ ขวดโหล ขวดแก้ว แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวหนูสิเอาทิชชู่รองก้นมันจักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อความหาเทียมันยังชุ่มยังยังยังซุ่มยังหยังอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ แห้งแบบบ่มีน้ำเลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป กระเด็น นี่ค่ะ นี่ค่ะ สับๆเอาน้ำมันออก ใส่ลงไป อันนี้ก็สิสิซอยได้ให้มันให้มันอยู่ได้ประมาณจักเดือนสองเดือนเนาะค่ะ อย่างน้อยเราก็บ่ได้ต้องได้ซื้อดูเนาะค่ะ เดือนสองเดือนก็ถือว่า เอ่อ ก็โดนเติบอยู่ค่ะ ได้สองเดือนสามเดือน นี่ค่ะ ให้มันแห้งเลยนะคะ อย่า อย่า อย่ามีน้ำนะคะ คันมันมีน้ำแล้วมันก็สิไป ไปงอกอยู่ในนี้ <laughs> เพราะฉะนั้น คันเป็นไปได้ มี มีแดดนะคะก็ผึ่ง ผึ่งแดด ผึ่งแดดเฉพาะให้มันหมาดๆนะคะ ขออนุญาตด้วยค่ะ เป็นหวัดขี้มูก บ่แม่นว่าเป็นหวัดอันนี้เด้อค่ะ เป็น เป็นหวัดภูมิแพ้ไหมคะ บ่ได้กินยามื้อนี้ นี่ค่ะ ก็สิซุบ เอาไปผึ่งลมหรือผึ่งแดดนะคะ ให้มันแห้งสนิท เราก็สิได้บ่ต้องมาเสียเวลาซับแบบนี้อีกทีหนึ่ง พอมันแห้งสนิทแล้วก็เอาผึ่งลม เอ้ย เอา พอมันแห้งสนิทแล้วเก็บใส่กล่องใส่หยังไว้ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่หนูก็สิใส่จั่งซี้ล่ะค่ะ ซับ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 แล้วก็ใส่ไว้นี่แล้วหนูก็สิเอาเข้าไปใส่ในตู้เย็นเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้มายาก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องมายา Channel นะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย